ก่อนที่คุณจะดูคลิปนี้ครับผมอยากให้คุณลืมคำว่ารถตู้ไปก่อนแล้วก็จำตัวเลขสองล้านบาทพอครับเพราะว่าราคารถใหม่ของรถคันนี้อยู่แถวแถวสามล้านเก้าถึงสี่ล้านครึ่งเลยแต่วันนี้ครับราคามือสองไม่ถึงสองล้านคำถามคือมันมีเหตุผลอะไรตรงไหนไหมครับที่ทำให้ราคาหายไปเยอะขนาดนี้เนี่ยซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้ครับผมจะค่อยๆเล่าว่าราคามันหายไปเพราะอะไรฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ครับผมก็อยู่กับ Volkswagen ID. Buzz ปี สองพันยี่สิบสี่ รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไลฟ์สไตล์แวนตัวถัง short wheelbase แบบ ห้า ที่นั่งครับก็เป็นหนึ่งในรถที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยไม่ซ้ำแบบกับใครบนท้องถนนนะครับเพราะว่าสำหรับ ID. Buzz เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นรถตู้ในความหมายแบบเดิมๆแต่นี่คือการนำเอาตำนานของ Volkswagen อย่าง วี ดับเบิลยู Type ทู เนี่ยกลับมาตีความใหม่ในยุคของรถไฟฟ้าครับตั้งแต่เส้นสายตัวถังโลโก้ขนาดใหญ่ไปจนถึงบุคลิกของรถทั้งคันทุกอย่างเนี่ยถูกออกแบบมาให้เป็นภาพจำมากกว่าที่จะเรียกความหวือหวาทางด้านสเปคตัวเลขจากโรงงานนะครับแหมก็เรียกได้ว่า character แล้วก็กลิ่นอายของตัวรถคันนี้โดดเด่นไม่แพ้ใครจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชม ส่วนใครที่กังวลนะครับว่าซื้อไปใช้งานแล้วเนี่ยไอ้พวกอุปกรณ์การชาร์จอะไรพวกนี้มีติดรถไหมมีนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นรถไฟฟ้าล้วนแบบนี้ทาง Big Auto เราอ่ะจะมีพวกชุดอุปกรณ์การชาร์จติดรถให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะคราวนี้ครับท่านผู้ชมก่อนที่จะไปดูรายละเอียดส่วนอื่นๆของตัวรถเนี่ยเดี๋ยวเราแวะมาดูเรื่องของสภาพตัวรถกันหน่อยดีกว่านะครับก็แน่นอนครับว่านี่เป็นรถมือสองแต่เป็นรถมือสองแค่มือเดียวเท่านั้นท่านผู้ชมก็เรียกได้ว่าเป็นรถมือแรกจากป้ายแดงนั่นแหละเลขไมล์ที่โชว์อยู่บนแผงหน้าปัดนี่ก็เป็นเลขไมล์แท้อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน กิโลเมตรครับแล้วก็สภาพโดยรวมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในห้องโดยสารผมต้องบอกตามตรงนะท่านผู้ชมว่าใกล้เคียงกับรถใหม่มากๆคือนี่ไม่ใช่รถมือสองที่ผ่านการใช้งานมาหนักหรือมีอะไรให้ต้องกังวลนะครับส่วนเรื่องของราคามือสองตอนนี้อยู่เหนือความคาดหมายเลยฮะราคามือสองตอนนี้ไม่ถึงสองล้านบาทนะครับซึ่งราคาเดิมตอนที่ออกห้างป้ายแดงใหม่ๆเนี่ยจะอยู่ในระดับสามล้านเก้าถึงสี่ล้านกลางๆเลยเพราะฉะนั้นทั้งเรื่องของสภาพตัวรถแล้วก็ราคามือสองเนี่ยสามารถสร้างความคุ้มค่าในการใช้งานได้ไม่แพ้ รถไฟฟ้ารุ่นอื่นๆในตลาดรถมือสองได้อย่างแน่นอน คราวนี้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยครับว่าอายุรถไม่ได้เยอะ สภาพก็โอ้ไม่ต่างจากรถป้ายแดง แถมเลขไมล์ยังน้อยอีก แล้วอะไรฮะที่ทำให้รถคันนี้ราคาเขาหายไปมากกว่าครึ่งหนึ่งล่ะ ผมก็ต้องพูดกันตามตรงนะครับท่านผู้ชม เนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นรถของเล่นครับสำหรับคนที่รักรถสไตล์แบบนี้ คือผู้นำเข้าอิสระเนี่ยเวลาเขานำรถคันนี้เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยครับแน่นอน ราคาที่เขาตั้งไว้มันจะเป็นราคาที่บวกค่าความ hype ที่เป็นรถใหม่หายาก บวกค่าขนส่งต่างๆ นานา แล้วก็บวกกำไรก้อนโตเอาไว้แล้วครับ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยในตลาดโลกท่านผู้ชมรถรุ่นนี้ราคาเขาไม่ได้สูงขนาดนั้นนะฮะซึ่งพอเวลาผ่านไปกระแสเริ่มซาลง ราคาในตลาดมือสองจึงกลับมาสู่มูลค่าที่แท้จริงของตัวรถครับ เพราะฉะนั้นสาเหตุหลักๆที่รถคันนี้ราคาหายไปมากกว่าครึ่งหนึ่งไม่ใช่เพราะว่ารถมีความเสียหายหรือว่ารถไม่ดีครับ แต่เป็นเพราะกลไกราคาตลาดตอนเปิดตัวมันสูงโอเวอร์เกินจริงครับท่านผู้ชม ก็ถ้าหากท่านผู้ชมนะครับสนใจรถรุ่นนี้อยู่ และรอคอยโอกาสที่ราคาจะกลับมาสู่สภาวะปกติ ตอนนี้ก็นับว่าเป็นช่วงที่เหมาะจะนำไปครอบครองมากๆเลยนะครับ แล้วก็พอรู้แบบนี้แล้ว คนที่ชอบรถสไตล์แบบนี้ใครเห็นก็อยากจะได้ไปทั้งนั้นเลยเนาะแต่ถ้าคุณครับคุณไม่เคยผ่านการใช้งานรถยนต์สไตล์แบบนี้มาก่อนเลย แต่ก็สนใจอยู่คือ เออ มีความคิดอยู่ว่าจะเอามาใช้งานดีไหม ผมอยากให้คุณดูในเรื่องของการนำไปใช้งานจริงก่อนนะครับ ว่ารถคันนี้เขามี feeling ในการใช้งานแบบไหน และจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้หรือเปล่าเนี่ยก็สำหรับเรื่องของ feeling ในการใช้งานนะท่านผู้ชม สิ่งแรกที่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนเลยนะครับ นี่ไม่ใช่รถไฟฟ้าที่ผลิตมาเพื่ออวดตัวเลขแรงม้าแรงบิดหรืออัตราความเร็วแบบว่ากดคันเร่งแล้วหลังติดเบาะนะครับ แต่นี่เป็นรถไฟฟ้าที่ถูกจูนมาให้ใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสบายๆ ตัวรถใช้มอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า และมีแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตร ก็ต้องบอกว่าให้ความแรงมาได้แบบพอดี ไม่ได้ดิบเกินไป ไม่ได้กระโชกโฮกฮากแต่พอกดคันเร่งแล้วตัวรถก็พุ่งไปข้างหน้าได้แบบไม่ต้องรอรอบอะไรทั้งนั้น ตามแบบฉบับของรถไฟฟ้านั่นแหละครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นครับ เวลานำไปใช้ขับในเมือง ขับออกตัวจากไฟแดงหรือว่าแซงรถช้าๆบนถนนสองเลนเนี่ย อันนี้ทำได้สบายมากอยู่แล้วท่านผู้ชม ซึ่ง feeling ที่ได้โดยรวมก็จะเป็นแบบนิ่งเงียบแล้วก็ไม่ต้องลุ้นรอบเครื่องให้วุ่นวายครับ ใครที่เคยใช้รถตู้หรือว่ารถ เอ็ม พี วี คันใหญ่ๆ เครื่องยนต์สันดาปมาก่อนเนี่ย พอได้ลองขับรถคันนี้ฮะ คุณจะรู้สึกเลยว่าความเหนื่อยของการเป็นคนขับรถตู้อะมันหายไปเยอะครับ เพราะว่าไม่มีแรงสั่นไม่มีเสียงเครื่อง แถมการตอบสนองของคันเร่งก็ยังเป็นแบบตรงไปตรงมาด้วยนะครับ ส่วนเรื่องระยะทางในการวิ่งต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งล่ะเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องถือว่าอยู่ในมาตรฐานของ ดับเบิลยู แอล ที พี ครับ แบตเตอรี่ที่ให้มาก็จะเป็นขนาด แปดสิบสอง กิโลวัตต์ ระยะทางการวิ่งเมื่อแบตเตอรี่เต็มเนี่ยจะวิ่งได้ประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร ซึ่งในโลกความเป็นจริงนะครับท่านผู้ชม ถ้าใช้งานกันแบบไม่ซิ่ง เปิดแอร์ปกติครับ ขับในเมืองสลับทางไกลบ้างอะไรพวกนี้ตัวเลข สามร้อย ปลายๆถึง สี่ร้อย ต้นๆ อันนี้ทำได้ไม่ยากเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานเป็นรถไลฟ์สไตล์เป็นรถครอบครัวหรือเอาไว้ขับไปทำคอนเทนต์ครับ เดินทางวันหยุดโดยไม่ต้องมานั่งห่วงว่าจะต้องชาร์จแบตทุกวัน ส่วนเรื่องของ feeling ช่วงล่างอันนี้เขาจะเซตมาในโทนที่เน้นความนุ่มแล้วก็ความมั่นคงนะครับ ไม่ได้แข็งไม่ได้สปอร์ตแต่ก็ไม่ยวบแล้วก็ไม่ย้วย เวลาขับผ่านลูกระนาดหรือว่าถนนที่มีผิวไม่เรียบเนี่ยตัวรถจะซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีมาก ยิ่งด้วยฐานล้อที่มีขนาดกว้าง แล้วก็มีน้ำหนักแบตเตอรี่ที่ไม่ได้หนักเหมือนรถไฟฟ้ารุ่นอื่นๆเนี่ยทำให้เวลาเราขับทางตรงนะครับหรือว่าเข้าทางโค้งยาวๆ ตัวรถก็จะมีความนิ่งกว่าที่คาดไว้เยอะเลย ส่วนพวกระบบความปลอดภัยแล้วก็ระบบช่วยขับขี่ต่างๆ อย่าง เอ ดัส อะไรพวกนี้ก็มีมาให้ครบครับ มีตั้งแต่ Adaptive Cruise Control กล้องมองรอบคัน Lane Keep Assist อะไรพวกนี้ครับ ซึ่งพอรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วเนี่ย feeling ของตัวรถคันนี้ครับ จะไม่ใช่รถที่คุณขับแล้วรู้สึกแบบสนุกตื่นเต้นนะ แต่ว่ามันจะเป็นรถที่คุณขับแล้วแล้วคุณรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกสบายแล้วก็รู้สึกเลยว่าอยากจะใช้งานมันจริงๆในประจำวันครับ และนี่แหละครับท่านผู้ชมคือเหตุผลที่ว่าทำไม Volkswagen ID Buzz เนี่ยไม่ได้เน้นขายสเปค แต่ขายประสบการณ์ในการใช้งาน เพราะฉะนั้นถ้าจะมองว่า ID Buzz คันนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับ ผมว่ามันจะเหมาะกับคนที่อยากจะได้รถที่ใช้งานง่ายใช้แล้วสบายไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลเรื่องจุกจิกนะครับ แล้วพอคุณเข้าใจในเรื่อง feeling ตอนขับประมาณนี้แล้วเนี่ยสิ่งต่อไปที่ผมอยากจะพาคุณมาดูจริงๆเลยนะครับ ก็คือในส่วนของภายในห้องโดยสารเนี่ยแหละ เพราะว่าสุดท้ายแล้วครับ คุณจะใช้เวลาอยู่ข้างในห้องโดยสารมากกว่าที่จะมานั่งดูรถด้านนอกครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ผมอยู่ใน ID Buzz นะครับ ก็ขึ้นมานั่งเรียบร้อย แต่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมดูเรื่องของสภาพก่อนแล้วกันนะฮะว่ารถคันนี้สภาพด้านในเป็นยังไงบ้างนะครับคือรถปียี่สิบสี่เลขไมล์สามหมื่นหกพันเนาะเรื่องสภาพท่านผู้ชม ค่อนข้างใหม่ <laughs> ใหม่เลยนะฮะแล้วก็เบาะผู้โดยสารเองนะครับจริงๆมันเป็นรถห้าที่นั่งนะท่านผู้ชมเบาะนี้จะเป็นเบาะเดี่ยวอันนี้จะเป็นเบาะแถวคู่นะครับเดี๋ยวผมดูสภาพนิดนึงเนี่ย หนังเบาะก็ยังตึงๆอยู่นะครับคราบสกปรกคราบดำรอยฉีกขาดไม่มีอยู่แล้วนะฮะโดยรวมพิงค่อนข้างสบายอยู่แล้วนะครับแล้วมันก็ปรับเอนได้อีกมันเอนได้เยอะเนี่ย ไอ้เบาะเนี้ย เอนนอนแบบนี้ได้นะครับก็ค่อนข้างสบายนะนะฮะเดี๋ยวดู legroom หน่อยดีกว่าเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไปนั่งเบาะนี้นะฮะเนี่ย เออมันเคลื่อนที่เคลื่อนตัว ไม่ยากนะเดี๋ยวผมขอคาด belt ก่อนถอด belt แล้วร้อง เนี่ย เคลื่อนเคลื่อนตัวไม่ยากท่านผู้ชม legroom ค่อนข้างเหลือเยอะนะครับ ถาดอะไรพวกนี้ก็เนี่ยมีพร้อมเลยเนี่ย เออที่ผมว่าอันนี้ใช้ได้นะโอเคเลยนะ เนี่ยแล้วก็วัสดุแข็งแรงนะครับ อ่ะเนี่ย แข็ง <laughs> แข็งแรงอยู่เมื่อกี้เอาขึ้นยังไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับค่อนข้างแข็งแสดงว่าไม่ค่อยมีใครใช้ในถาดนี้นะครับก็วางแก้วน้ำวาง iPad ทานข้าวอะไรตรงนี้ได้สบายอยู่แล้วนะครับรถตู้สไตล์แบบนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็สำหรับรถคันนี้ เขาจะมีสิ่งที่เรียกว่ากิมมิคลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะ คือตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่าลูกเล่นของตัว IdBuzz เขาจะเยอะหน่อยอย่างเช่นเนี่ยท่านผู้ชมไอตัว bus box ตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยฮะถ้าเราไม่ใช้งานเราถอดออกมาได้นะครับคือพอถอดออกมาปุ๊บอะผมสามารถเปลี่ยนตำแหน่งตัวเองจากนั่งด้านหลังไปด้านหน้าได้เลยโดยที่ไม่ต้องลงจากรถอะมันค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็สบายมากครับแล้วก็ตัวรถเขาก็ยังมีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆอีกอย่างหนึ่งเป็นกิมมิคประจำรถเลยก็คือตอนผมขึ้นไปขับเนี่ยผมก็เฮ้ยทำไมคันเร่งกับแป้นเบรกมันดูแปลกๆจะบอกว่าเป็นแป้นสปอร์ตก็ไม่ใช่ก็คือเขาใส่สัญลักษณ์ Play Pause มาเลยอะถ้าคุณเหยียบเบรกก็มันจะเป็นสัญลักษณ์ Pause นะแต่ถ้าคุณกดคันเร่งมันก็เป็นสัญลักษณ์ Play เอออันนี้ก็ถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆประจำรุ่นเนาะนะครับถือว่าทำออกมาแบบว่าเข้ากับบุคลิกรถนะฮะจริงๆ Volkswagen ID Buzz เนี่ยเขาจะเป็นรถที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างที่ผมบอกนะก็จะออกแบบแนวน่ารักน่ารักหน่อยนึงนะครับด้านนอกก็ดูเป็นมิตรดีพอมาอยู่ด้านในเนี่ยโทนหลายๆอย่างก็จะเหมือนด้านนอกเลยครับอย่างเช่นสีเห็นไหมสีเบาะสีตกแต่งอะไรพวกนี้มันก็จะเหมือนกับด้านนอกเลยมันดูแบบ matching ดูน่ารักดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการใช้งานจริงอ่ะท่านผู้ชมถ้าใครชอบรถ ตู้สไตล์แบบนี้มีความเป็นเอกลักษณ์สูงนะครับคุณจะชอบรถคันนี้เลยขนาดผมเองอ่ะผมไม่ใช่แฟน Volkswagen นะผมขึ้นมานั่งขึ้นไปขับอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งตอนรีวิวเมื่อสักครู่ผมยังรู้สึกเลยว่าไม่อยากได้สักคันหนึ่ง เออคงไม่ได้เอาไปใช้ทุกวันหรอกอะไรแบบเนี้ยแต่คือแบบอย่างน้อยเก็บไว้ในบ้านเอาไปตั้งหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยเอาไปตั้งหน้าแบบสถานประกอบการธุรกิจมันช่วยดึงดูดสายตาได้นึกออกไหมเออถ่ายทำคอนเทนต์อะไรพวกเนี้ยได้เลยนะครับแต่ถามว่าถ้าเอาไปใช้ชีวิตประจำวันใช้ทุกวันใช้ได้ไหมอันนี้ก็ใช้ได้ครับอย่างตอนนี้เองอ่ะอันนี้ผมบอกผมนั่งผมก็รู้สึกสบายมากเลยหลังคามันสูงนะครับแล้วก็ legroom เหลือไม่รู้จะเหลือยังไง นะครับเออส่วนพื้นที่ด้านหลังเองก็ค่อนข้างกว้างนะผมเข้าใจแล้วทำไมเขาไม่ใส่เบาะมาเพิ่มก็คือเขาออกแบบมาให้รถเนี่ยนั่งเป็นลักษณะครอบครัวห้าคนแค่นั้นพอครับมันจะไม่เหมือนรถตู้ยี่ห้ออื่นเนาะที่แบบนั่งเจ็ดคนแปดคนสิบเอ็ดคนสิบสามคนอย่างเงี้ยแต่เนี้ยนั่งห้าคนแล้วที่เหลือก็ไม่เอาเบาะใส่แล้วก็จะเป็นพื้นที่ในการเก็บสัมภาระไปเลยเออว่าเข้าท่าดีนะแบบนี้นะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวมาดู feel ตอนนั่งจริงๆหน่อยไอความโล่งไอความโปร่งสบายมีอยู่แล้วนะครับแต่เมื่อกี้ระหว่างทางที่ขับมาผมก็พยายามจับ feel อยู่นะน้องเราก็เลี้ยวไปเลี้ยวมานะผ่านลูกลูกระนาดอะไรอย่างนี้เนาะเนี่ยเดี๋ยวก็มีลูกระนาดอีก เนี่ย เก็บเก็บแรงดี ซับแรงกระแทกดีนะครับแรงสั่นสะเทือนถือว่าไม่สูงครับเออแม้ว่ามันจะไม่ได้ไปเทียบชั้นพวกแบบ Alphard Vellfire Staria อะไรพวกนี้นะแต่โดยรวมดีกว่ารถเก๋ง เออดีกว่ารถเก๋งนั่งสบายกว่านะครับเนี่ยแล้วก็ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครหารถตู้แบบว่ามีความ unique แบบนี้นะท่านผู้ชมโอ้คุณต้องมาดูรถคันนี้เลยครับผมบอกเลยว่ายังไงก็ไม่ผิดหวังนะ เอาละครับท่านผู้ชมก็หลังจากที่ผมได้ลองนั่งนะครับลองขยับลองใช้งานภายในของ Volkswagen ID Buzz คันนี้ผมว่าภาพของรถคันนี้เขาชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับก็นี่ไม่ใช่รถที่คุณจะต้องมานั่งว้าวกับพวกลูกเล่นหรือว่าเทคโนโลยีอะไรที่มันหวือหวาท่านผู้ชมแต่นี่เป็นรถที่พอคุณเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าทุกอย่างครับมันถูกคิดมาเพื่อให้ใช้งานได้จริงนั่งแล้วก็ไม่เครียดครับไม่อึดอัดแล้วก็ไม่ต้องพยายามทำความเข้าใจอะไรที่ตัวรถเยอะแยะมากมายเลยซึ่งใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าที่เอาไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันครับใช้กับครอบครัวหรือจะเอาไว้เป็นรถไลฟ์สไตล์อ่ะขับไปเที่ยวฮะขับไปทำคอนเทนต์หรือแม้แต่จะเอาไว้เสริมภาพลักษณ์ธุรกิจเนี่ยผมว่ารถคันนี้ครับตอบโจทย์ในมุมมองความรู้สึกทางนั้นนั้นได้ดี มากๆเลยครับแล้วพอเอาทุกอย่างมารวมกับราคามือสองฮะที่ตอนนี้ราคาไม่ถึงสองล้านบาทเนี่ยเทียบกับราคาตอนออกป้ายแดงที่เคยอยู่เกือบเกือบสี่ล้านก็ต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือช่วงราคาที่สะท้อนตัวตนของรถคันนี้ได้ใกล้ความเป็นจริงที่สุดแล้วครับทั้งนี้ครับผมขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะท่านผู้ชมก่อนที่จะจากกันนะครับ ท่านผู้ชมครับรถคันนี้ไม่ใช่รถที่เหมาะสำหรับทุกคนนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดีไซน์ครับชอบ character และอยากจะได้รถที่แบบว่าเออใช้งานแล้วสบายใจมากกว่าไปเทียบกับตัวเลขสเปคบนกระดาษเนี่ย Volkswagen ID Buzz คันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณ ควรลองมาสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆเลยนะครับและถ้าหากคุณนะครับสนใจที่จะนำรถคันนี้ไปครอบครองเนี่ยตอนนี้นับว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมมากๆเลยเพราะตอนนี้เองครับทาง Big Auto ของเรามีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมให้ด้วยครับซึ่งผมรับรองเลยว่าดอกเบี้ยพิเศษอันนี้แทบจะไม่ต่างจากการออกรถใหม่ป้ายแดงเลยแม้แต่น้อยนะครับและ Big Auto ขอมอบสิทธิพิเศษเพิ่มเติมสำหรับลูกค้าที่ออกรถคันนี้กับบริษัท Big Auto เมื่อเข้าใช้บริการล้างรถดูดฝุ่นที่ร้านโปลีเคมทั้ง ยี่สิบเอ็ด สาขาที่เข้าร่วมรายการด้วยครับก็ถ้าท่านผู้ชมสนใจเข้ามาดูรถคันจริงแบบนี้นะครับหรืออยากจะเข้ามาทดลองนั่งทดลองขับก่อนตัดสินใจเนี่ยท่านผู้ชมสามารถติดต่อนัดหมายเข้ามาที่ Big Auto ได้เลยนะครับทางเรายินดีที่จะดูแลแล้วก็ให้ข้อมูลอย่างละเอียดทุกขั้นตอนให้กับท่านผู้ชมแน่นอนครับแล้วก็ก่อนที่จากกัน ผมฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เพื่อที่ท่านผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถมือสองที่มีความคุ้มค่าสูงแบบนี้ด้วยครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่กับคลิปรีวิวครั้งหน้าครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ